เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพัน หูกระเป๋าหรือว่าหู ตะกร้าที่เป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นหูพับ หรือว่าเป็นกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นใบนี้จะเป็นตะกร้าหลักละเอียดนะคะ ตะกร้าจิ๋วหลักละเอียด อันนี้ก็คือพันเสร็จไว้แล้วนะคะ อันนี้จะพันข้างนี้ให้ดูนะคะ ก็คือสำหรับ การพันหูกระเป๋านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยแบบ จะมีรอยลูกแม็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้กาว เขาเรียก กาว กระดาษกาวนะคะ กระดาษกาวหรือว่าบางคนก็จะเรียกกาว อะไรนะคะ หนังไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พันไว้ตรงนี้เพื่อปรับระดับให้ตรงที่เป็นหยักเนี่ยค่ะ ถ้ามือใหม่ก็จะพันยากหน่อยนะคะ แล้วก็พันใช้กระดาษกาวพันไว้แบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้พันตรงที่ เป็นหยักอะค่ะ หรือว่าตรงที่เจอลูกแม็ก ก็จะพันง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า กระดาษกาวจะ ช่วยให้แบบว่าการลื่นอย่างเงี้ยค่ะ จะ กันได้ดี พัน ตะกร้าหลัก ละเอียดนะคะ ก็คือจะใช้เส้น3มิลนะคะ จะใช้เส้น3มิลทั้งใบเลยนะคะ ใบนี้ก็จะใช้เส้น สีขาวขอบเหลืองทองนะคะ พัน วิธีการวัดนะคะ เราก็จะวัดจากด้าน วัดที่หูกระเป๋าเลยค่ะ วัดมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็พับครึ่งพับไปเรื่อยๆค่ะ เอามาพับทบกันอย่างนี้นะคะ จะนับ10รอบนะคะ เราวัดเสร็จแล้วเราเอามาพับทบกันแบบนี้ให้ได้10รอบนะคะ 10รอบก็จะเหลือนะคะ อาจจะพอแล้วก็เหลือนิดหน่อยค่ะ เราก็จะทบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือหนูวัดไว้แล้ว ก็จะได้10รอบนะคะ ก็จะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอดีนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยปลายเชือก เราก็จะมาพับใส่ฝ่ามือแบบนี้นะคะ พับใส่ฝ่ามือเฉยๆนะคะ ไม่ต้องม้วนนะคะ ก็คือเราพับขึ้นพับลง เวลาเราพันเราจะได้ดึงออกง่ายค่ะ อย่าให้แบบว่าไป ม้วน เส้นอย่าให้ไปแบบว่าไปพันกันไปอ้อมกันนะคะ ก็คือพับขึ้นพับลงแบบนี้เฉยๆนะคะ จะง่ายกับเวลาที่พอเส้นหมดแล้วเราดึง แบบนี้นะคะ พับไปเรื่อยๆ เหลือไว้ประมาณ 60 เซน นี่ค่ะ เหลือไว้ประมาณ เราก็จะใช้หนังยางนะคะ ใช้หนังยางมัดไว้แบบนี้ ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ เนี่ยนะคะที่เราเหลือไว้ ประมาณ 60 เซนค่ะ อันนี้เราก็จะวัดดูนะคะว่าได้ 60 เซนไหม โอเคค่ะ 60 เซน 60 เซน แล้วทีนี้เราก็จะมา เริ่มพัน ข้างไหนก่อนก็ได้นะคะ หูใดหูหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เราก็ จะวางแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พันเข้าไป พันเข้าไปในหูกระเป๋าแบบนี้นะคะ เอาตามที่ เราถนัดเลยค่ะ ว่าเราจะพัน จากวนจากข้างซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายค่ะ เราจะสอดเข้าไปในนี้นะคะ ปลายเส้นที่เราไม่ได้มัดนะคะ ที่เราเหลือไว้ ใครที่เข้ามาดูแล้วเห็นว่าการทำคลิปของร้านอุ้มแฮนด์เมดมีประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีคลิป อื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคลิป ที่ หลายๆคนอยากเรียนรู้พอดีเกิดเกี่ยวกับการทำตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่างานฝีมืออย่างอื่น ก็จะมีหลายอย่างอยู่ค่ะ ก็จะว่างๆก็จะมาทำคลิป เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้อะค่ะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะพันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้เส้นซ้อนทับกันนะคะ พันไปแค่แบบเส้นชนกันแบบนี้นะคะ ก็พันไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะพันไป ไม่ต้องให้เส้นซ้อนกันนะคะ เอาแค่แบบว่าให้ชนกันก็พอค่ะ เป็นเส้นเล็กก็จะช้านิดนึงนะคะ งานจะละเอียดนิดนึง ถ้าเป็นกระเป๋า ก็จะใช้วิธีการแบบนี้ได้เลยนะคะ แก้วเยติอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าตะกร้าหูพับ ก็จะใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ อันนี้ วิธีการพันหู กระเป๋า หูตะกร้า สไตล์อุ้มแฮนด์เมดนะคะ ส่วนใครที่มีเทคนิคที่ดีกว่านี้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็คือแค่แบบ เหมือน เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับมือใหม่นะคะ อันนี้เราก็อ้อมขึ้นมาด้านนี้ได้เลยค่ะ พันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไม่ซ้อนกันนะคะ อันนี้จะเหลือเยอะไปนิดนึง พันขึ้นมาจนถึงรอยแยกนะคะ รอยแยกนี้นะคะ เราพันไม่ได้แล้วเราก็พอแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นที่เราจะต้องพันไปต่อ อันนี้ค่ะ เรามาถึงรอยแยกเสร็จแล้วนะคะ คือเราไปไม่ได้แล้วค่ะ เราก็จะพับขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พับขึ้นมาแล้วใช้เส้นนี้พัน ใช้เส้นที่เหลืออยู่ในมัดนะคะ พันอ้อมต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะพันไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องให้เส้นซ้อนทับกันนะคะ พันไปเห็นไหมคะ ที่ตรงที่เป็น หยักๆของ รอยแม็กรอยอะไรเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ย ก็คือจะง่ายขึ้นค่ะ บางคนแบบว่า ไม่ได้ใช้กระดาษกาวพันสำหรับมือใหม่นะคะ มันก็จะยากนิดนึง เนี่ยค่ะ ว่าทำไมไม่ต้อง อันนี้ที่เรามัดไว้เราไม่ต้อง ม้วนแบบอ้อมมือค่ะ วิธีการเวลาเราดึงมันก็จะหลุดแบบนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องแกะหนังยางออกแล้วมามัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้วิธีการดึงกระตุกได้เลยค่ะ แล้วก็พันไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการพันก็อยู่ที่ว่า ใครถนัดซ้ายถนัดขวาค่ะ ตามถนัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูตอนจบอีกทีนะคะ ตอนจบจะแบบ ก็จะมีเทคนิคให้นิดนึงค่ะ อันนี้เราก็สามารถวางได้ทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ถนัดแบบจะดึงเส้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะใช้มือเราช่วยจับประคองไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เส้นที่เราพับขึ้นมา หรือเราจะตัดออกไปเลยตั้งแต่แรกๆก็ได้นะคะ ถ้าเหลือสัก60ก็กำลังดีค่ะ จะไม่ปลายจะไม่เหลือเยอะแบบนี้ค่ะ ตอนที่เรามัดที่เราจะเริ่มนะคะ เราเหลือไว้แค่สัก60เมื่อกี้ของหนูก็จะเหลือเยอะไปหน่อยประมาณ70ไม่ได้ม้วนขึ้นอีก ถ้าใครถนัดจับแบบนี้ก็แบบนี้ก็ได้นะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เส้นเขาจะไปพันกันนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราม้วนใส่ฝ่ามือเราอย่าให้เส้นไปทับกันไปเกยกันค่ะ มันก็จะดึงยากนิดนึง ต้องเสียเวลาเรามาแกะหนังยางแล้วก็มามัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราพันไปเราอย่าปล่อยเส้นเยอะแบบนี้นะคะ ปล่อยเส้นเยอะมันก็จะแบบว่าเวลาเรา พันไปก็จะลำบากนิดนึงค่ะ ถ้าเราปล่อยยาวเกินก็ไม่ดีนะคะ อันนี้เราพันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนจบนะคะ หูกระเป๋า หูตะกร้าพับ หูแก้วเยติ วิธีการเราก็ใช้แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือบางคนจะพันจะแบ่งครึ่งแล้วพันตรงกลางลงมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ คือแบ่งครึ่ง แล้วก็ม้วนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็พันด้านนี้ลงมา ก็ได้ค่ะ พันจากตรงกลางลงมา เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนจบกันนะคะ พันลงไปเรื่อยๆนะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ ให้ตึงๆมือเลยค่ะ ก็คือแบบว่าไม่ใช่ดึงแน่นจนแบบว่า เส้นหวายยืดนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ เราพันลงมาจนถึง ตรงที่แยกแบบนี้นะคะ ทีนี้เราพันมาแล้ว เราก็จะแยกไป อันนี้เราแกะหนังยางออกเลยค่ะ ทีนี้เราก็แกะหนังยางออกแล้วเราก็สอดใส่ด้านนี้เลยค่ะ คล้องเข้าไปสอดเข้าไปในห่วง เพื่อที่เราจะดึงพันแค่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ เส้นหวายเขายืดได้นะคะ อย่าดึงแรงเกินนะคะ ถ้าดึงแรงเกินสามารถขาดได้นะคะ เราดึงแค่พอที่ว่าตึงๆมือแน่นๆแบบ คือไม่หลวมอะค่ะ เวลาหลวมเราใช้ไปสักพักก็คือแบบเส้นเขาจะรูดอะไรเงี้ยนะคะ จะไม่สวย ก็พันเข้าไป ในห่วงนะคะ เรียกเป็นในห่วงแล้วกันนะคะ ค่ะ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทางร้านอุ้มแฮนด์เมดก็มีคลิปหรือมีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมาทำคลิป ให้ดูกันนะคะ ให้แบบ มาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยรายละเอียดเกี่ยวกับการ พันตะกร้าทำตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงไหนถ้าไม่มีสอนก็จะ ว่างก็จะมาทำคลิปให้ค่ะ ก็แบบว่าก็อาจจะไม่ค่อย ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพนะคะ อันนี้แค่แบบว่า มือสมัครเล่นค่ะ แต่ว่าก็คืออยากมาลงคลิป แนะนำเทคนิค เล็กๆน้อยๆให้ สำหรับมือใหม่ที่ไม่ ยังทำไม่เก่งทำไม่เป็นนะคะ ก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอน จบกันนะคะ ตอนจบเราก็พันมาให้ชิดกันเลยนะคะ พันมาให้ชิด ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือนิดหน่อยนะคะ ถ้าวัด10รอบนะคะ คือเราวัด10รอบของหูกระเป๋าหูตะกร้านะคะ พอชนกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับขึ้นมาแบบนี้เหมือนกับที่เราเริ่มเลยค่ะ เราพับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดปลายเส้นหวาย ตัดให้เป็นแหลมๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้สอดเข้าได้ นี่นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้เหล็กแหลมช่วย ก็จะใช้เหล็กแหลมสอดขึ้นไปตรงนี้นะคะ เราใช้กระดาษกาวพันไว้ ก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า กระดาษกาวก็จะเหนียว เราก็จะใช้เหล็กแหลมนำไปแบบนี้นะคะ สัก3เส้นก็ได้ค่ะ3หรือ4เส้นก็ได้ค่ะ เราใช้เหล็กแหลมนำไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็สอดไป สอดไปตามเหล็กแหลมเลยค่ะ อันนี้ก็จะ ถ้าเราไม่มีกาว ไม่มีกระดาษกาวก็จะขึ้นง่ายหน่อยค่ะ เพราะอันนี้จะติดกระดาษกาวไว้ ก็จะฝืดตรงถ้าเขาไปชนกระดาษกาวอะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะสอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง ให้แน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดใครที่กลัวหลุดนะคะ เราก็ใช้กาวร้อนหยอดเข้าไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ดึงให้กาวร้อนเขาไหลเข้าไปข้างในนะคะ แล้วเราก็ค่อยตัดอันนี้ รอให้กาวร้อนแห้งแล้วก็ค่อยตัด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะพันเสร็จแล้วค่ะ ทั้งสองหูเลย แบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจจะสั่งอุปกรณ์ก็ แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์โทร 0954429490 ค่ะ แล้วก็ทักข้อความมาสอบถาม ราคาอุปกรณ์ได้นะคะ ก็วันนี้ก็มีคลิป มีเทคนิคการพันขอบหูกระเป๋าหูตะกร้าแบบพับนะคะ หรือว่า แก้วเยติ ก็จะใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของร้านอุ้มแฮนด์เมดมี ประโยชน์ต่อ ผู้ชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปให้อีกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ